สวัสดีค่ะทรายค่ะวันนี้นะคะจะมาเขียนคิ้วให้ดูกัน เคยมีคลิปเก่าแล้ว1คลิปนะคะ แต่ตั้งแต่ทำผมออกโทนแดงหลายคนชอบถามว่าใช้ที่เขียนคิ้วอะไรนะคะ มันถึงได้สีโทนนี้ทรายใช้อันนี้ค่ะเป็น palette Eyeshadow ของ Naked นะคะ โดยใช้2สีนี้ค่ะ คือสี Naked แล้วก็สี Buck นะคะ จะเป็นสีน้ำตาล matte ทั้งคู่เลย แล้วก็แปรงที่ใช้ของ E2D นะคะ ใช้มา 3 อันละ ชอบมาก มันเขียนง่ายนะคะ เสียงแห้งๆนิดนึง ไม่ค่อยสบาย แตะสีเข้มก่อนนะคะ ที่สีบัค เริ่มเขียนนะคะ จะเขียนจากจุดหักของคิ้วก่อน เห็นไหม ถมเข้ามา จนเลยกลางคิ้วมันนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยสีอ่อนนะคะ คือสี Naked แค่นี้เองวิธีเขียนคิ้วปกติของทราย ดูไม่มีอะไรเลยใช่ไหม รวดเร็วมาก ก็คือหลักๆนะคะ การคิ้วให้มันได้รูปแล้ว ทีนี้เวลาเขียนเนี่ย เราก็จะแค่ทำตาม โครงคิ้วของเราแค่นั้นเอง มันก็จะง่ายมาก หัวคิ้วนะคะ ทรายจะเขียนให้มัน ใกล้กันเข้ามานิดนึง การที่เวลาหัวคิ้วเราเขียนให้มันชิดกันหน่อยนะคะ มันจะเป็นการบล็อกตรงนี้ แล้วมันทำให้จมูกดูเป็นสันลงมา พอได้คิ้วแล้วมามีดั้งกันหน่อย ทรายก็ใช้ ช่องเดิมใช้ช่องนี้นะคะ Naked เป็นหลุมลงไปเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็ใช้แปรงปลายอันเล็กๆ ไม่เล็กมาก อันประมาณขนาดนี้นะคะ บีบให้ปลายมันเป็นแบนๆ แล้วก็แตะเข้าไปที่ช่องนี้ เคาะทิ้งให้เหลือไม่เยอะมาก เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคใหม่จากพี่หัว คือให้เฉดจากข้างล่างก่อน เราค่อยเอาที่เหลือไหลขึ้นไป มันจะดูเป็นธรรมชาติกว่าที่เราแบบเป็นสันอยู่ข้างบนนะคะ ทำไมถึงใช้แปรงหัวอันใหญ่ขนาดนี้ อันนี้จริงๆมันแปรงปัดแก้มได้เลย เพราะว่าแต่ว่าเวลา blend นะคะ มันทำให้ส่วนที่เรา shading มันดูฟุ้งๆ มันดูไม่แข็งนะคะ เย้ มีดั้งแล้ว เพิ่มมิติดั้งอีกนิดนะคะ ใช้สีอ่อนเลย สีโฮจินนะคะ ใช้นิ้วแตะ ไม่ต้องเยอะมากนะ แล้วก็แตะเข้าไปที่สัน สร้างมิติคิ้วอีกนิดนึง แตะเข้าไปตรงโหนกคิ้วปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มีคิ้วแล้ว ก็ใช้แค่นี้แหละ แถมแปรง1อันนะคะ ก็จะได้คิ้วแบบที่ทรายเขียนประจำแล้วค่ะ หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ เป็นการอัปเดตการเขียนคิ้วคลิปใหม่นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยจะมีสอนทั้งตั้งแต่การกันคิ้วเลย ใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูนะคะ ส่วนใครที่สงสัยว่าผมสีออกแดงอย่างนี้จะใช้ที่เขียนคิ้วยังไงก็เคลียร์กันที่คลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย